นะ อันนี้อัปเดตนะครับที่กระท่อมน้อยปลายนานะครับ ต่อไปก็ไม่แล้งอีกต่อไปแล้วนะครับ <laughs> เพราะว่ามีน้ำแล้วนะ เนี่ย มีน้ำแล้ว ไม่แล้งแล้ว สิ้นสุดความแห้งแล้งนะครับ มีน้ำเราใสสะอาดเลยนะ นี่ ไม่มีความแห้งแล้งให้เห็นแล้วนะครับ ที่ไร่ของเราก็เลี้ยง มีไก่นะครับ เห็นไหม มีไก่ ห้องน้ำกระท่อมน้อยปลายนานะครับ น้ำก็ เห็นไหม ต่อไปก็จะไม่แห้งแล้งแล้วนะครับ เพราะว่ามันก็ต้องทำไปเรื่อยนะครับ ปรับปรุงทำนั่นทำนี่ไปเรื่อยนะ เป็นโปรเจกต์ที่ต้องอาศัยความอดทนนะครับ เพราะว่าการพัฒนาที่ดินเปล่า วิวเขาอันเงียบสงบรกร้างเนี่ย ต้องใช้พลังยุทธเยอะนิดหนึ่ง <laughs> ใช้พลังยุทธเยอะนิดหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ อัปเดตให้ดูทีละสเต็ป ทีละสเต็ปไปนะ เห็นไหม จากเมื่อก่อนนี่คือมันไม่มีอะไรเลยนะ นี่ก็เริ่มมีกระท่อมปลายนา เริ่มมีห้องน้ำ เริ่มมีอะไรเข้าไป เนี่ยเราไม่กลัวนะ น้ำไม่แล้งนะ เนี่ยดูน้ำเรานะ น้ำเรานี่โอ้ ปล่อยทิ้งปล่อยขว้างนะครับ ไม่แล้งครับ ไม่แล้ง อันนี้ก็ใช้ซัมเมอร์นะ เห็นไหม ไม่แล้งนะ ขุดบ่อบาดาลอย่างดี ก็เปลี่ยนความแห้งแล้งนะครับ ให้หายไปนะ เนี่ยปล่อยทิ้งปล่อยขว้างเลย น้ำสะอาดสะอาดนะ น้ำบาดาลนะ ก็เอาซัมเมอร์นะครับ ซัมเมอร์ไปลง เอามาพักไว้ที่แท้งน้ำนะครับ อันนั้นห้องน้ำ นี่กระท่อมน้อยปลายนานะครับ ก็ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับ นิดๆหน่อยๆนะ ไม่เยอะนะ เพราะว่าเราพัฒนาพื้นที่เนี่ยมันโจทย์มันยากอยู่นะ การพัฒนาที่ดินเปล่านะ โจทย์ยากแต่เราก็ต้องค่อยๆทำนะครับ ตามงบประมาณและกำลังที่เรามีอยู่นะ ก็ฝาก FC กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ สนับสนุนกันด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ายอดวิวดีๆ มีสปอนเซอร์ก็อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่เกิดขึ้น ก็เป็นได้นะ <laughs> นะไม่แล้งนะครับเนี่ยดูนะน้ำเรานะดูเลย ให้ดูกันจัดๆน้ำเราสะอาดนะ เนี่ยเห็นไหมนี่ให้ดูอย่างนี้เลยนะครับ น้ำบาดาลนี่มันสะอาดนะ น้ำที่ไร่เรานี่สะอาดนะครับ เห็นไหม น้ำสะอาดสะอาดเลย ชีวิตชาวไร่ชาวนา ท่ามกลางท้องทุ่งนาป่าเขานะครับ ก็มาอัปเดต หลังจากที่ไม่ได้อัปเดตมานานนะ ไม่ได้เห็นคลิปที่ไร่ตั้งนานนะครับ ก็อัปเดตให้ดูนะ น้ำเราเนี่ย ไม่ต้องกลัว นี่ขนาดว่าหน้าแล้งนะ ถ้าหน้าฝนนี่ โอ้โห น้ำเยอะมากนะครับ หน้าฝนหายห่วง เพราะว่าหน้าแล้งก็มีน้ำสบายๆ หน้าฝนก็ไม่ต้องห่วงเลย น้ำใสสะอาดนะ เนี่ย เห็นไหม สะอาดสะอาดเลยนะ โอเค แล้วพบกันในตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ